สวัสดีค่ะ มากันทุกคนจ๋า ตำถาดจ้ามื้อนี้ ตำถาดทะเลเนาะ จะมีทะเลใส่กุ้งกับปลาหมึกจ้ะ นี่ จิ้นหลอดจ้ะ เนื้อย่าง หอมมาก เนื้อแดดเดียวค่ะ ขนมจีนด้วยจ้ะ เอา <laughs> มันดำไปหน่อยนึงค่ะ <laughs> นี่ผักแก้มผักอันนี้ค่ะ เอาผักกาดใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ มาเลยจ้าทุกคน แซ่บนำกัน นี่พ่อกับลูกก็อยู่ เงียบไป หมูแดดเดียว ข้าวเมี่ยงเหมือนเดิมค่ะ แยก ทำแยกค่ะ ครับ มาจากเรื่องใช้ มันถือบักนาว ใส่บักขาม ใส่ผักกาด ก็ยังมีบักขาม อันนี้มันไม่ชีสน้ำหาคนที่กวน อร่อย อ่ะ เดี๋ยวจะมาเปรี้ยวนะ น้ำในกระแสบค่ะ ไม่ตำมะเขือเลยเนี่ย ตำหมดก้อนโอ้เผ็ดแห้งค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนมะขามบ้าง ให้กินทั้งสม <laughs> เอามะขามมาก่อนนะ ให้พวกนี้มัน ส่งมาหน่อย ใส่น้ำปลาปลาแดกอะไร หอมมาก นี่แซ่บ นั่งอ่ะ บ่เผ็ดกับน้ำหมกของ ฟักยำบักหุ่งไว้หลายมื้อแล้วก็ย้านมันเหี่ยวพี่น้องจ้ะหน่อยหนึ่งแพงเลยเนาะจ้ะเนาะ มะขามมัน เยอะ ให้มันตะบาด ซึ่งเขาอยู่นี่นั้นมันดำหมดเลยทุกคนจ้ะเนาะเขาเจ้าใส่น้ำพร้อม เอามา เป็นปีละปั่นนึง <laughs> อันนั้นบ่เผ็ดหมูยังออกนะคะทุกคนจ้ะ ดูสิเป็นไง ก็ข้าวเหนียวนะแซ่บ ยังไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว ข้าวขาดตลาดข้าวญี่ปุ่น ไม่ค่อยกินข้าวอะไร <laughs> มันเปลืองค่ะ มันจะข้าวปุ้น อร่อยหลายน่ากิน หลายอย่างกินแบบ ยามหิวเนาะอิหยังก็อยาก พอดีบ่เผ็ดหลาย <laughs> อร่อยบ่เป็นท่า กระเทียมกับอันนี้คล้ายๆกันเลย กระเทียมกับตำบักหุ่ง น้ำปลาแดก รุ่นน้ำนั้นมันเหมือนเหลือแต่น้ำข้น มาซื้อมา มันได้มาในจังมาโรงเรียนมัน <laughs> เอาไปทายเนาะ มาจังไปซื้อของนี่เอามาเป็นเจ้าของนี่ มันได้ค่ะคน ต้องซื้อของเจ้าของก่อน บ่แม่นของเจ้าของจะบ่ใครให้ความร่วมมือปานใด อันนี้แดดแต่ว่าข้างลมเลยข้างนอกบ่ก็ต้องแห้ง แดดลม อยากจะพา ไม่รู้ใบไม้ร่วงนะเอากี่แล้วนะคะ ว่าผักกาดขาว สี่ส่วน หนึ่งในสี่จะซื้อมา เอาแบ่งสี่ส่วนขายเนาะ <laughs> หน่วยใหญ่พี่น้องกินบ่เบิด กรอบดี ผักกาด แบบ ปลาตัว ให้ตอนหมูหน่อยๆ แม่อะไรเสียงวีวะ ไง เสียงวีวะพี่น้องเอ้ย จากเสียงรถพยาบาลจากเสียงอันปาตังกะ ปาตังกะมอไซค์ จอบจับจักรยานนี่พี่น้องเลย <laughs> จักรยานมอไซค์ เปิดว่ามัน <laughs> ว่ามีแรงเลยเหรอ หาผลงาน <laughs> จักรยาน อันที่มัน อันนี้แม่จ้ะ เอิ้นหยังกะฮะสองล้ออันที่เขาอันไฟฟ้าที่เขาอันนั้นไปบ่แม่นจักรยานหรอกจ้ะเป็นเครื่องอันนั้น แบบมันไปเร็วหั้นแหมเขาก็อันตรายแล้วค่ะเนาะ บางคนก็ผ่าไฟแดงไปฮะ บางคนก็ซ้อนสองมา <laughs> อาตังกามันเร็วเด้ <laughs> จัง เย็นเบิ่งอยู่หน้าบ้านเทกับหัวเด้แต่อันก็ซ้อนสองมานั่นน่ะวัยรุ่น <laughs> จักรยานแน่อันนั้นแน่ซ้อนสอง มีตำรวจก็ดีไป ตั้งแต่จนตื่นเนาะ ตำรวจอันปลาฉลามมอไซค์ <laughs> เปล่าเปิดอันนั้นเอาไปจับมอไซค์จับจักรยานพี่น้องเลย <laughs> เป็นสองหมู่แน่ประกบสองหมู่แน่เอานี้บ่ได้เด้ <laughs> มีสองคันก็ไปสองคันเลยจ้ะ เอ้ย มันมีผลงานนะ มันพาแม่ แม่นพาน้องมาจังข้ามไฟแดง มันไฟเขียวแป๊บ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 ไฟส้มเนาะ แม่จังผ่านมาครึ่งทางมันเป็นไฟแดงเนาะให้รถพวกเลี้ยวขวาก็สิเลี้ยว <laughs> ตำรวจมาพอดี <laughs> เปิดหัวกระจายใส่จะเว้าหยังหมดล่ะค่ะ อันที่ว่าอันตรายเห็นไหม มันเสียงกล้องเนาะแต่มันเป็นเสียงอันนั้นโทรโข่งอัน <laughs> อายคนก็อาย ไฟส้มอยู่แหม มันจังก็เลยไป มันก็เลยเป็นไฟแดงกะทันหันแหมจ้ะ ตำรวจก็อยู่พอดี <laughs> รถตู้มันได้ตำรวจ รถตำรวจเนี่ยจับมันแล้วรถคงไว้ได้พี่น้องจ้ะถ้าผู้ใดท่อนผิดจดหมายหรืออิหยังขี่ผ่านเขาก็จะฮ้องใส่ <laughs> พาไปเบิ่งไฟแดง ออกสื่อแล้วเด้อค่ะคนก็สิแนม <laughs> โอ้ยเนาะ บ่ได้ตั้งใจจะข้ามดอกมันไฟแดงกะทันหันเนาะ <laughs> บาดเถอะ ถั่วถาด <laughs> นำถั่วถาดเลยพี่น้องเลย มา เครื่องเคียงนำเนาะ มาเลยข้าวอย่าง ไม่ค่อยกินกับมัน กินข้าวได้ยังไง มันด้วย ผัวเห็นกินผัวก็ตาตื่นนำแหละ <laughs> อันนั้นจ่มอ้วน <laughs> กินด้วย อะไรเวลาสามีกินนี่บ่ใคร สามีอยู่นี่บ่ใครอยากตำนำหรอก <laughs> ย้านลาวตื่น อันทายกินแบบถ้วยน้อยๆ ยังเป็นแบบนี้คนน่ะ <laughs> หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนจ๋า แซ่บอีกเก่าค่ะทุกคนจ๋า ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนนะทุกคน โอ้ ตำถาดน้อยถาดใหญ่ก็หมดจ้า ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชม บ๊ายบายค่ะ